สวัสดีครับ ในที่สุดวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ ตำรวจกับทหารเขาก็พา ผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดสิบเจ็ดคนเขาปล่อยไปก่อนสองคน วันนี้ก็เลยเอามาสิบห้าคน มาที่กองปราบปรามครับเพื่อดำเนินคดี ในข้อหาว่าด้วยอั้งยี่ซ่องโจร สิบเจ็ดคนที่ว่าเนี่ยนะครับถูกควบคุมตัวไปเนี่ย ขณะนั้นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่เพราะบุกจับกันถึงบ้านหลังจากเหตุระเบิด เจ็ดจังหวัดภาคใต้ ข่าวคราวซึ่งถูกโหมกระแสไปแล้วนะครับ ปั่นกันจนคนส่วนหนึ่งเชื่อไปแล้ว ว่าพี่น้องคนเสื้อแดงหรือว่าฝ่ายเห็นต่างฝ่ายไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนี่แหละ เป็นผู้อยู่ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าในการลงมือ ในที่สุดเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับ ทั้งพลเอกประวิตรก็ดีทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็นายตำรวจทั้งหลายเนี่ย อธิบายตรงกันว่า เรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับคดีระเบิดเจ็ดจังหวัด แต่ที่บุกไปจับไปควบคุมตัวเนี่ย อ้างว่าติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลนี้เนี่ย ตั้งแต่ปลายปีห้าแปดนั่น นี่มาครึ่งหลังของห้าเก้าเลยนะครับ แต่บอกว่าตามมาตลอด จนในที่สุดสบจังหวะสบโอกาส ต้องจับเอาช่วงนี้พอดี ก็ประหลาดไหมล่ะครับท่านผู้ชม คือจริงๆเนี่ย จะจับกันตอนไหนอย่างไรเนี่ยนะครับเอาละท่านมีอำนาจท่านก็ว่าไป ก็ต้องเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาผู้ถูกจับกุมเขาสู้คดีตามกระบวนการ แต่เลือกเจาะจงเอาช่วงนี้เนี่ย ก็เลยทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจสับสน เอาสองเรื่องมาปนกันจนนึกว่าเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่นะครับ ระเบิดเจ็ดจังหวัดนั่นก็เรื่องหนึ่ง ส่วนจับกุมประชาชนสิบเจ็ดคนนี้ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง กรณีสิบเจ็ดคนนี่นะครับเจ้าหน้าที่เขาอ้างว่า ได้มีการไปพูดคุยพบปะประชุมกันอย่างไรผมก็ไม่ทราบละแต่นี่เป็นข้ออ้างของเจ้าหน้าที่นี่นะ แล้วก็ประกาศตั้งพรรค ปฏิวัติประชาธิปไตย แล้วก็พรรคปฏิวัติประชาธิปไตยนี้ก็มีแนวทางที่จะเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล จนในที่สุดก็มาสู่ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรได้ ผมก็เรียนทุกท่านนะครับว่า ไอ้กรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าหากพูดว่าเราไม่รับรัฐประหาร พูดว่าเราไม่รับเผด็จการเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่พูดได้นะ เพราะบ้านนี้เมืองนี้เราตกลงกันว่าเราจะปกครองกันในระบอบประชาธิปไตยไงฮะ ถ้าคณะรัฐประหารทำถูกจริงเนี่ยไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองหลังจากทำสำเร็จหรอก แล้วเท่าที่ผมดูดูเนี่ยนะฮะ วันนี้เอาตัวมาโชว์สิบห้าคนเนี่ย เป็นคนอายุหกสิบขึ้นจนถึงเจ็ดสิบกว่าเนี่ย รวมกันเก้าคน นอกจากนั้นก็อายุห้าสิบกว่า มีผู้หญิงด้วยคุณมีนาแม่ค้าขายเครื่องแกง ก็เห็นสภาพแบบนี้เนี่ย นึกไม่ออกนะครับ ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะไปปฏิวัติประเทศปฏิวัติประชาธิปไตยอะไรกันได้ยังไง แต่ว่า ฝ่ายรัฐก็ทำเหมือนกับว่า เป็นเรื่องราวใหญ่โต เป็นประเด็นที่จะต้องเร่งรัดจัดการให้ได้ ทุ่มเทซะยิ่งกว่าไปจับ ไอ้ผู้ร้ายที่ก่อเหตุระเบิดที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ครับ ผมเชื่อว่า ใครต่อใครติดตามข่าวสารเนี่ย คิดตรงกันนะครับ ว่าทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งหน่วยข่าวทั้งหลายเนี่ย บทจะไปหยิบไปจับใครมาช่วงนี้เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องระเบิดก่อนเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งฮะ แต่ปรากฏว่าไม่ฮะ เรื่องระเบิดนี่เท่าที่ตามตามข่าวนี่นะครับ รู้สึกว่าจะจับได้ที่กระบี่คนนึงหนีหนุ่มหนีหมายจับมา จากสามจังหวัดมาอยู่กระบี่ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยยังไม่จับใครเลยเนี่ย มีออกหมายจับไปบ้างไม่กี่ราย แล้วก็มาทุ่มจับเอาสิบเจ็ดคนนี้ มันก็ประหลาดดีนะครับวิธีจัดลำดับความสำคัญของภารกิจ คือสิบเจ็ดคนเนี่ยอ้างว่าตามมาตั้งแต่ปลายปีห้าแปด และจนเดี๋ยวนี้เขาก็ยังไม่ทำอะไรล่ะครับ ก็จะไปทำอะไรได้ที่ไหนล่ะฮะก็หกสิบกว่าบ้างเจ็ดสิบบ้าง ขายเครื่องแกงอยู่บ้าง แต่เอาอันเนี้ย เป็นภารกิจเร่งด่วนลำดับแรก ส่วนเรื่อง ตามจับพวกมือระเบิดเนี่ย ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลุงกำนันแล้วแต่ลุงกำนันจะชี้นำไปทางไหน บ้านนี้เมืองนี้อยู่กันอย่างนี้ครับ ผมก็เลยบอกว่าเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา มีแพะมากหน้า ถ้าหากว่า สังคมไม่ช่วยกันติดตามไม่ช่วยกันเกาะติดเนี่ยดีไม่ดีเนี่ย สิบเจ็ดคนเนี่ย อาจจะถูกพ่วงข้อหาก่อเหตุร้าย ในพื้นที่ภาคใต้ไปแล้วด้วยนะครับ แต่ความที่หลักฐานมันพาไปไม่ถึงมันไปไม่ได้จริงๆอะครับจับมาแล้วจะปล่อยไปเสื้อดื้อๆก็กระไรอยู่ ก็เลยต้องตั้งไว้สักคดีหนึ่ง ส่วนว่าพฤติการจริงๆเนี่ยนะครับของกลุ่มที่ถูกจับกุมตัวเนี่ย จะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบเพราะว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเพิ่งได้ยินชื่อพรรคปฏิวัติประชาธิปไตยหรือว่าแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยก็ตามเนี่ยนะฮะ ก็ได้ยินตอนเป็นข่าวนี่แหละ ก็ไม่ทราบว่ามีกระบวนการนี้จริงหรือเปล่า หรือถ้ามีจริงๆเนี่ยพฤติการของเขาคืออะไร แค่พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแสดงความเห็นกันไปมาหรือถึงขั้นไปจัดตั้งกองกำลังอะไรนั่นเขาแล้ว ซึ่งก็ย้อนไปดูประเด็นเดิมมันแหละครับ ก็คนอายุ หกเจ็ดสิบ กันเป็นส่วนใหญ่นี่นะ ก็ไม่รู้จะไปจัดตั้งกองกำลังกันยังไง แต่เอาละ ถือว่า เรื่องนี้ รัฐเขาใช้อำนาจ ส่วนคดีความเนี่ยนะครับ จะสู้กันไปแบบไหนพิสูจน์ตัวเองกันอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ ทั้งสิบเจ็ดคนกับทีมกฎหมายทีมทนายความ ก็ต้องทำกันอย่างเต็มที่ ส่วนตัวผมในฐานะประชาชนนะ ถ้า ท่านเหล่านั้นเห็นว่าการรัฐประหารเป็นเรื่องยอมรับไม่ได้ ถ้าท่านเหล่านั้นเห็นว่าอำนาจเผด็จการเป็นเรื่องที่ ยอมรับไม่ได้ ส่วนตัวผมก็เห็นตรงกันนะครับ เป็นแต่เพียงว่าที่ผ่านมาผมก็พูดชัด ว่าของเราไม่มีขบวนการใต้ดินอะไรทั้งนั้น เปิดเปิดนี่แหละครับวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันไปไม่คิดจะออกไปเผชิญหน้าอะไรกับรัฐบาล ส่วนทั้งสิบเจ็ดคนเนี่ย จะมีข้อมูลหลักฐานอย่างไร ก็สู้เถอะครับตามกระบวนการวันนี้เนี่ยผมตามข่าวก็เห็นใจนะฮะเพราะว่าอายุมากๆกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่ได้ประกันตัวไงอ้างว่ามันเวลาไม่ทันการ ทีนี้ติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์เข้าด้วยพรุ่งนี้ ก็เลยเป็นห่วงนะครับว่า อาจจะต้องไปถูกจองจำอยู่ในนั้นเป็นเวลาหลายวันหรือไม่ ก็ขอส่งกำลังใจในฐานะประชาชนก็แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกอะ เราไม่ทราบว่าพรรคนี้หรือแนวร่วมนี้เนี่ยไปยังไงมายังไงแต่ว่า ในฐานะประชาชนคนไทยซึ่ง เรายังรับรู้อยู่นะครับจากการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ว่าคณะนี้ไม่ใช่คณะผู้ก่อเหตุร้ายเนี่ย การส่งกำลังใจกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายแล้วครับ แล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยได้โปรดทราบนะฮะ ว่าถึงวันนี้เนี่ยนะครับความน่าเชื่อถือของท่านเนี่ยมันน้อยเต็มทีนะครับ แทบจะพูดได้ว่ามันไม่มีแล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่าที่นครศรีธรรมราชชายหนุ่มชาวสันกำแพงเชียงใหม่ ชื่อนายศักดรินทร์คฤหัสถ์ ก็ในที่สุดจับกันไปโยนกันมาเนี่ยนะทหารก็ไม่เอาตำรวจก็ไม่ไว้ สุดท้ายเนี่ยก็ปรากฏว่าวันนี้ตอนบ่ายๆแก่ๆเนี่ยฮะ มีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องปล่อยตัวไป ปล่อยตัวแบบเงียบๆไม่เหมือนตอนจับนะฮะ ตอนจับนี่เอาเฮลิคอปเตอร์ไปจับมาจากกลางทะเลรุ่งขึ้นเช้าหนังสือพิมพ์ลงหน้าหนึ่งทุกฉบับไอ้เวลาจะปล่อยเนี่ยค่อยๆปล่อยฮะ วิธีการก็คือเจ้าหน้าที่นี่เขาซื้อตั๋วเครื่องบินจากนครศรีธรรมราชให้มาลงกรุงเทพแล้วซื้อเครื่องบินจากกรุงเทพดอนเมืองเนี่ยนะฮะให้ไปลงต่อที่เชียงใหม่ มีเจ้าหน้าที่มาส่งที่สนามบินเสร็จสรรพเรียบร้อยจริงๆน่าจะเอาฮอมาส่งด้วยนะครับ คนจะได้เห็นไง ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันคืออะไร ทราบจากรายงานข่าวเนี่ยนะ ว่าคุณศักรินเนี่ย ก็พูดกับสื่อมวลชนอยู่เหมือนกันนะ ว่าตั้งใจจะไปบวชพราหมณ์ เอาง่ายๆเลยครับบวชล้างซวย ที่เชียงใหม่บ้านเกิด ก็ไม่รู้ว่า บวชล้างแล้วจะหายซวยหรือเปล่านะเพราะบรรดาคนที่จับเนี่ย เขายังพูดพูดอยู่เลยนะครับว่าจะมีข้อหาโน้นข้อหานี้จำได้ไหมล่ะฮะพอทหารปล่อยมาเนี่ย ก็มีการบอกว่าจะแจ้งความจะออกหมายจับข้อหาครอบครองวัตถุระเบิดแต่จนแล้วจนรอดเนี่ย หาไม่ได้ไงครับ ไม่มีจริงๆจะชอนจะใช้ยังไงก็ไม่รู้จะเอาผิดตรงไหนก็เลยต้องปล่อยออกมา เนี่ยครับก็เป็นกันซะแบบนี้ คือมันมันมั่วมันรวนมันรั่ว ตั้งแต่เที่ยวปั่นกระแสกันเองนั่นแหละ ว่าเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องประชามติเป็นเรื่องฝ่ายตรงข้ามตรงนั้นแหละครับ เลอะเทอะกันไปหมดแล้วเลอะเทอะมาจนถึงวันนี้แล้วไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับให้ความน่าเชื่อถือของกระบวนการคดีนี้เนี่ยกลับคืนมาได้ ผมก็ให้กำลังใจคุณศักรินนี่อีกอะ ก็ขอให้การบวชเนี่ย ล้างซวยให้สำเร็จแล้วก็ขออย่าให้มีอะไรมาวอแวกันในเรื่องคดีนี้อีกก็แล้วกันในฐานะที่ส่วนตัวผมเชื่อว่า คุณเป็นผู้บริสุทธิ์ คือถ้าไม่บริสุทธิ์เนี่ยเขาเอาไปไว้ขนาดนั้นแล้วแหละมันต้องมีคดีติดพกติดห่อมามั่งแล้วครับ แต่นี่ไม่รู้จะเอาอะไรมา รวมความก็เลยกลายเป็นว่าสิบแปดคนที่จับไปเนี่ยนะฮะทั้งศักรินและก็สิบเจ็ดคนที่เอาไปไว้กรุงเทพ ไม่มีใครเกี่ยวข้องกับเหตุร้ายที่ภาคใต้ ดีเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ย ขึ้นต้นจับระเบิดใต้ ลงท้ายกลายเป็นเรื่องกบฏเครื่องแกงครับ เพราะว่าคุณมีนาสุภาพสตรีคนหนึ่งเนี่ยเธอขายเครื่องแกง ก็เอากันอย่างนี้แหละครับ สื่อมวลชนเมื่อเช้าหลายฉบับพาดหัวทำนองว่า สิบเจ็ดคนนี้คือ ผู้ต้องหาในคดีระเบิดเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาสื่อมวลชน ได้ให้ความเป็นธรรมกับ ประชาชนเหล่านี้ด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับต้องพูดนะฮะไม่พูดไม่ได้ เมื่อวานนี้เนี่ยผมเห็นข่าวหนังสือพิมพ์ ก็ปรากฏว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์เนี่ยไอเดียกระฉูดนะครับ คือไปจัดประชุมระดมสมองเรื่องจะแก้ปัญหายาเสพติด พูดไปพูดมาท่านบอกว่ายาบ้าเนี่ย คือท่านบอกว่ายาบ้าเนี่ยเป็นสินค้าเศรษฐกิจ แล้ว บอกให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย หาทางผลิต ให้ยาบ้าเม็ดละห้าสิบสตางค์ หมายความว่ายาบ้าสองเม็ดบาท ท่านบอกว่าเมื่อมันเป็นสินค้าเศรษฐกิจแต่ถ้าทำแล้วให้ขายได้ราคาต่ำคนก็ก็ไม่อยากขายไม่อยากขายก็จะเป็นการแก้ปัญหายาบ้า ผมไม่ทราบว่าท่านเอาวิธีคิดนี้มาจากไหนนะครับ แต่ผมไม่เห็นด้วยฮะ และผมก็ไม่ทราบว่าท่านพูดจริงพูดเล่นหรือพูดเอามันนะครับ แต่ถ้าท่านจะเอาจริงแล้วก็ผมก็ค้านจริงเหมือนกัน เพราะว่ายาบ้าเนี่ย จะไปคิดเป็นสินค้าเศรษฐกิจไม่ได้นะครับมันเป็นยาเสพติด คนละเรื่องฮะ เอาถ้าเป็นข้าวเป็นปาล์มเป็นยางพาราเป็นนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปฮะสินค้าเศรษฐกิจเนี่ยพอไหว แต่ยาบ้าไม่ใช่แน่ๆ นี่ถ้าไปไปคิดโดยเอา หลักคิดทางการตลาด ว่าถ้าสินค้าตัวใด ขายแล้วได้กำไรน้อยแรงจูงใจในการขายก็จะลดลงคนก็จะไม่ค่อยหามาขายนี่ มันมาใช้กับยาบ้าได้จริงเหรอครับ ไม่คิดเลยครับว่าต่อไปเด็กออกจากบ้านเนี่ยนะฮะผมเนี่ยทำโครงการ แจกทุนการศึกษาเด็กนักเรียนทุนละ ห้าพัน ห้าพัน นี่โอนไปสองร้อยห้าสิบกว่าทุนแล้ว ผมนั่งอ่านจดหมายขอทุนทุกฉบับเนี่ยรู้ดีฮะ ว่ายุคนี้พศนี้เนี่ยนะครับเด็กต่อให้ลำบากอัตคัดยังไงแต่ว่ามีกระตังติดกระเป๋าไปโรงเรียนเนี่ย สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเขามีฮะ ถ้าเด็กออกจากบ้านมีเงินติดกระเป๋าไปยี่สิบบาทหมายความว่าต่อไปเนี่ยออกไปเนี่ยนะ ซื้อยาบ้าได้สี่สิบเม็ด เพราะว่ายาบ้าสองเม็ดบาท เหมือนฮอนเหมือนโอเล่ ที่เราอมกันตอนเด็กๆนะครับ ทีนี้ผมมีข้อเปรียบเทียบนะฮะคือยังไม่ต้องไปพูดเรื่องอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนไปกว่านี้เอาพื้นๆเลย ผมเด็กปากใต้ ตั้งแต่ผมเด็กๆจนรุ่นๆเนี่ยนะฮะ ชาวปากใต้เขากินใบกระท่อมกัน วิธีการก็คือเอาใบสดๆนี่แหละครับมารูด กิ่งก้านทิ้งไป แล้วก็เอาใบเนี่ยเคี้ยวเข้าไป เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวพอแหลกละเอียดก็ดื่มน้ำตาม จะกินกับกาแฟกินกับชาก็ได้ หรือบางคนกินกับเครื่องดื่มบำรุงกำลังเขาก็กินกัน กินกันเสร็จแล้วผมไม่เคยเห็นใครเมากระท่อมโดยวิธีการกินแล้วก็ดื่มน้ำตามเนี่ย ไปเที่ยวจับตัวประกันไปเที่ยวปีนเสาไฟฟ้าไม่มีฮะอย่าว่าแต่ปีนเสาไฟฟ้าเลยปีนหลักกิโลผมก็ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นคนเมากระท่อมแล้วคลุ้มคลั่งนอกจากว่าเมาแล้วเขาทำงานสู้แดดถ้าเจอฝนเขาก็หลบ นี่คือวิถีของคนกินกระท่อมในอดีต แต่ความที่พอกินกันเยอะเข้าไงครับคนกินเยอะคนปลูกก็เยอะ จากที่เดิมหาซื้อยากหน่อย ก็มาช่วงหนึ่งหาซื้อได้ง่าย ค้าขายกันได้ทั่วไปเท่านั้นนะครับไปถึงมือเด็กวัยรุ่นเยาวชน มันเอาใบกระท่อมเนี่ย ไปต้มน้ำ แล้วไม่ใช่ต้มผสมน้ำอย่างเดียวนะครับมันผสมยาแก้ไอ บางคนก็บอกผสมยาฆ่าหญ้า บางคนนี่ในตำรวจเล่าผมเองนะ ส่วนผสมเนี่ยเอาหลอดนีออนเนี่ยครับหลอดยาวๆเนี่ย แล้วมาเขี่ยไอ้ผงขาวๆที่อยู่ข้างในเนี่ยปนเข้าไปด้วย แล้วก็กิน เมา ขาดสติ คลุ้มคลั่ง ทำอะไรที่มนุษย์มนาปกติเขาทำไม่ได้พวกนี้ทำได้ สุดท้ายนี่นะฮะก็ต้องไล่โค่นต้นกระท่อม ไล่จับไล่ถางกันเยอะแยะครับมีข่าวการจับใบกระท่อมไม่เว้นแต่ละวันหลายต่อหลายจังหวัดทั่วประเทศ บรรดาวิถีชีวิตเดิมๆที่ผมเคยเห็นตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะที่นั่งรูดใบกระท่อมเคี้ยวกินแล้วก็ดื่มน้ำตามออกไปทำงานเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย นี่แหละครับในมุมเปรียบเทียบว่า ก็เดิมมันเป็นกระท่อมที่ เขากินกัน ทั่วๆไปในบรรดาคนชนบทเนี่ยนะ แต่พอมันหาง่าย เด็กก็เอาไปดัดแปลงเอาไปต้ม ก็เลยกลายเป็นหาปัญ กลับมาที่ยาบ้าถ้าสองเม็ดบาทนะฮะ ท่านคิดว่าจะเป็นยังไง มันซื้อง่ายหาถูกเนี่ย ถ้าเด็กมันเอาไปเป็นตัวตั้งต้น และผสมสูตรโน่นสูตรนี่เอาไปต้มน้ำเอายาแก้ไอเอายาฆ่าหญ้าใส่ลงไปอีกเนี่ย ไม่รู้ฤทธิ์มันจะร้ายแรงขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า เรื่องนี้ ขอความกรุณาอย่าได้เดินหน้าเลยครับ แม้จะอธิบายต่อมาสมมุติถ้าจะอธิบายนะ ว่ายาบ้าเม็ดละห้าสิบสตางค์สองเม็ดบาทนี่จะผสมสูตรใหม่ไม่ให้ได้คุณภาพหรือมันมันไม่ได้ครับมันเป็นยาเสพติด คือถ้ามีวิธีคิดแบบนี้เนี่ยผมว่าตอบคำถามพวกนี้ก่อนดีกว่าว่า กลไกรัฐทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพในการจัดการปัญหานี้หรือยัง เรือนจำใหญ่ๆหลายแห่งที่เคยมีข่าวว่าพอเขาจับยาบ้าล็อตใหญ่ๆได้ ไอ้คนถูกจับบอกว่าเป็นเครือข่ายจากเรือนจำโน่นนั่นนี่นี่ปัจจุบันนี้ในเรือนจำทั้งหลายพ่อค้ายาบ้ายังค้าขายได้ไหม ยังโทรศัพท์ออกมาส่งยาส่งของกันได้หรือเปล่า พวกนี้ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองทั้งหมดทั้งปวง ปฏิบัติงาน กันถึงขีดสุดของศักยภาพ แล้วหรือยัง ผมว่าเอาตรงนี้ก่อนนะฮะ ส่วนยาบ้าสองเม็ดบาทเนี่ย <laughs> ผมบอกตรงๆนะครับ นี่ไม่ใช่ว่าหาเรื่องตั้งป้อมจะค้านค้านรัฐบาลรับไปไม่ใช่แต่ว่าเรื่องนี้ผมรับไม่ได้จริงๆผมไม่เห็นด้วยจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้ารัฐบาลเดินหน้าผมก็คัดค้านละ แต่อย่าหาเรื่องมาจับผมอีกนะครับพอประกาศจะคัดค้านนโยบายนี้หาว่าผมเนี่ยเป็นแนวร่วมจะปฏิวัติรัฐบาลอะไรอีกไม่มี ทำอะไรก็พูดกันเปิดๆนี่แหละครับ เดินบนดินไม่มีใต้ดินนะ พูดกันให้ได้ยิน อธิบายความกันด้วยเหตุด้วยผล ผมคิดว่า เป็นหน้าที่ของประชาชนนะครับ ที่จะต้องติดตามนโยบายอะไรของรัฐบาลซึ่ง บางอันนี่มันไม่ใช่คาบลูกคาบดอกแล้วครับแต่ว่ามันมาพิสดารเกินกว่าที่ เราจะเข้าใจได้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กรุณาส่งข้อความมาทักทายกันผมมองไม่เห็นแล้วครับไอ้เครื่องโทรศัพท์มันอยู่ห่างหน่อยวันนี้ ก็ส่งกำลังใจไปถึงไผ่ดาวดินและครอบครัวด้วยนะครับทราบว่าทางเรือนจำภูเขียวก็ปล่อยตัวออกมาแต่ว่าตำรวจขอนแก่นมาอายัดตัวไปอีกแล้ว ข้อหาก็คือไปชูป้ายต้านรัฐประหารเมื่อปีห้าแปด นี่ไม่รู้ เล่นอะไรกันอยู่นะครับ คือปล่อยมาก็ปล่อยมาเลย ไอ้คดีพวกนี้มันขี้หมูราขี้หมาแห้งไงครับไปชูป้ายนิดๆหน่อยๆเก็บทุกเม็ดห้าบาทสิบบาทก็เอา ผมไม่เข้าใจว่าไม่ทราบว่าจะทำทำไม คือจะไปอธิบายว่ารักษากฎหมายหรืออะไรเงี้ยนะฮะมัน มันฟังยากนะในทางปฏิบัติเพราะว่า หลายครั้งเราก็เห็นว่าท่านจัดการแต่คนที่เห็นต่างอะ ส่วนคนที่เห็นด้วยกับท่านเนี่ยท่านก็ไม่ว่าอะไรเนี่ยมันก็มาแบบนี้ แล้ว ไม่รู้ยังไงกันต่อนะครับนั่นนะเพราะว่า คืนนี้ก็คืนวันศุกร์เกิดว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ ยื่นประกันตัวไม่ทันเกิดปัญหาวันหยุดราชการสมมุติเนี่ยนะฮะถ้ามันมีระบบแบบนั้น ไม่ต้องขังเด็กต่ออีกสองวันเลยครับ แล้ว ไม่ทราบว่ามันจะเกิดประโยชน์ยังไงครับเนี่ย ผมเห็นข่าวนะครับในโลกออนไลน์เขาแชร์กัน แม่ของไผ่เนี่ยอยากจะให้ลูกเนี่ยเซ็นชื่อในใบลงทะเบียนจะเรียนต่อ ทีแรกทำท่าไม่ให้ทั้งแม่ทั้งน้องต้องนั่งคุกเข่าขวางรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ เจรจากันอยู่อีกพักหนึ่งนะครับถึงจะยอมได้ นี่มันอะไรกันนักหนาเนี่ย เด็กนักศึกษาคนหนึ่งเขายืนยันหลักการประชาธิปไตยเขายืนยันว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องไม่ผิดกฎหมาย เอากันจนถึงขนาดว่า จะเป็นอาชญากรวายร้ายระดับชาติ ผมว่า ต้องทบทวนเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ที่เวลาไปคิดเรื่องจะขายยาบ้าสองเม็ดบาทท่านมีเวลากัน เมื่อวานท่านนายกเจอถุงเท้านาโนท่านก็เอามาดม พิสูจน์กลิ่น ผมว่าท่านน่าจะได้กลิ่นความอยุติธรรมพวกนี้บ้างนะครับ แล้วท่านน่าจะได้ หยิบยื่นความเมตตา ให้กับคนที่เห็นต่าง ได้สูดกลิ่นของความเป็นธรรมได้สูดกลิ่นของเสรีภาพบ้าง ดังนั้นให้กำลังใจทั้งสิบเจ็ดคนที่เขาบอกว่าเป็นแนวร่วมนปปนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเรียกกบฏเครื่องแกง แล้วก็ให้กำลังใจไผ่ดาวดินตลอดจนครอบครัว แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยสุดตัวกับนโยบายยาบ้าสองเม็ดบาทครับขอบคุณทุกท่านครับ